ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้าน Siamrshop ร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรทห้า แบบ ไอ ดี พาส เรทสูงสุด เจ็ดจุดห้า เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
พี่แมว Robux พูดหมดหา Robux เพิ่มให้หน่อย
โอเค เดี๋ยวพี่หาให้
เติม Robux กับ Tnzshop มีแอดมินคอยบริการทั้งใน Discord และ Facebook แปดร้อย Robux ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้น เออ
สุดยอด
หากใครกำลังหิว Robux แบบสุดๆ ขอแนะนำ RPGshop ร้านเติม Robux เรทหกรายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ FestZa Shop ร้านเติม Robux เรทหกรายละเอียดดูที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะไม่ได้เกม จริงๆนะเว้ยพี่ชอบเรียกว่าเกมแหละวันนี้อยู่ใน Ready Player two ครับนะครับ ก็มีการเพิ่มประตูมาใหม่สองประตูก็จะมีหมวกเนี่ยหมวกทางซ้ายเนี่ยหมวก top hat สวยๆเลย กับลำโพง เป็นลำโพงนะครับ เป็นลำโพงสีรุ้งสวยงามมาก เราจะพาทุกคนไปเอาลำโพงก่อนแล้วกันเนาะในวันนี้วิจิแวบโอเค และนี่ก็คือ map vehicle simulator นั่นเอง ซึ่งวันนี้น้องฮันเขามีของครบแล้วเห็นไหมเขามีแว่นแหละเขาจะพาเราไปหาข้อมูลเกมนี้กันว่ามันจะเอา boombox มายังไง อ่าโอเค ตอนแรกน้องฮันบอกพี่ว่าเราควรเข้าไปในร้านค้า เออไม่ใช่ร้านค้านี้ กดอ่าเลือกมือถือก่อน เลือกมือถือขึ้นมา กด vehicle ตรงนี้ เลือก shop vehicle ซื้อรถเลื่อนลงมาซื้อรถที่ชื่อว่า ซี เอ็ม ดี Hover Car ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อ่ะ แล้วกด purchase เลย จึก อ่า พี่ซื้อแล้วเรียบร้อย แล้วก็เสกรถออกมาเนาะ
มาตรงนี้ก็
อ่า พี่ พี่ชนแล้วไม้มันหล่น ตอนนี้เรากำลังตรงไปยังเกือบๆจะกลางเมืองนะทุกคน
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา ขวา พี่เป็นคนที่ขับรถเก่งมากเลย อ่ะ ไปต่อเลย
เก่งมากเลยครับ ผมให้คะแนนล้านเต็มล้านเลยครับ
ร้านเต็มร้านเลยอะเราอวยพี่ยังเลย เห็นขับรถพี่ทุกคนต้องร้องไห้
ไปเลย
<laughs> โอ้โอ้นี่เราจะไปถึงกันใช่ไหมเนี่ย
อ้าว รถติด <chuckles>
อ้าวรถติดเหรอ
รถติดเลย
นี่แหละกรุงเทพก็อย่างนี้แหละรถติดบ่อย เกมนี้มันชนไม้เราไปสร้างบ้านได้ไหมเนี่ยดูมันดอกไม้เป็นท่อนน่ารัก
ไม่รู้ครับ <chuckles> ลองชนดู
เออเวลาชนแล้วมันไม้เป็นท่อนน่ะแบบเอาไปสร้างบ้านได้ไหม
แล้วไม้มันก็จะหายไป มา
นี่เราเดินถึงทางซ้ายสุดของเมืองใหญ่ๆทั้งเมืองแล้วแหละ
โอ้ แหลกมาก ๆเลย <chuckles>
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โหโอ้โห
อ้าว เฮ้ย
โอ้โห
<chuckles> เฮ้ย ไปไหนอะพี่ <chuckles> นี่ นี่พี่เจอแล้ว เจอแล้วเนี่ย คน ดูรถ โอ้โฮ <chuckles>
ไหน
รถคันเดียวกันเต็มเลย
เอ๊ะ ตรงไหนอะอ๋อ โอ้ นี่ไง เราต้องขับมาตรงนี้เหรอ
โอ้โห
เราขับมาด้วยรถคันอื่นไม่ได้เหรอ เฮ้ย สุดยอด
ในในหนังจะเป็นตัวนี้เลยใช่
รถบินได้เนี่ยมันบินได้ประมาณแบบ แบบเนี้ย อุ๊ย
อุ้ย
ใช่
อุ๊ย
เฮ้ย
เขาเขา
อุ๊ย
ทำไมตอนที่พี่ขับมันทำอย่างนั้นไม่ได้
ก็เลยเขาก็เลย
มันต้องกดตัว
เขาก็เลยให้มาร่วมในเกม
Y
อ๋อกดตัว
ด้วย
Y ด้วยเหรอ
<chuckles> โอ๊ย ช่วยผมด้วย <chuckles>
ไหนนี่ตัว Y โอ้โหโหโห เฮ้ยเจ๋งเจ๋งโอเคไปเราเริ่มกันเลย
เออเท่อะ
ยังไงต่อ
เราจะต้องกดไอ้นี่ก่อนนะตรงช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอันไหนอะโดนัทเหรอ
โดนัทอันสีน้ำตาลเอาไม่ใช่
โดนัทช็อกโกแลตอ่ะพี่กดแล้ว
อ๋อ โดนัทเสร็จแล้วก็ฮอทดอก
ฮอทดอก อ่า
แล้วก็โคลา
แล้วก็โคลา
แล้วก็ไอ้โดนัทสีชมพู
โดนัทสีชมพู
แล้วก็สีขาว
สีขาว
แล้วก็ฮอทดอกแล้วก็โคลาเหมือนเดิม
แล้วก็ ก็ฮอทดอก แล้วก็โคลา
แล้วมันก็จะ
เฮ้ย
active แล้วเราก็จะเจอลิฟต์ตรงนี้แล้วเราก็จะลงไปข้างล่างได้ ต้องรีบมานะ
ใครมันจะคิดวิธีอย่างนี้ได้ <laughs> ใครมันจะคิดว่าตู้กดขายของมันมีประตูลับ
โอ้มีคนมานอน
ตกใจเลยตอนนนบอกว่า access granted
มีคนอยู่ข้างล่างแล้วนี่ฮะตรงนี้เราจะต้องมาซื้อแว่นตรงนี้ก่อน นี่เลยแว่นตรงนี้ศูนย์บาท
อ่า อ๋อแล้ววางทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะ
<chuckles>
หน้าตาแว่นดูน่ารักดีจังอ่าโอเคซื้อแว่นแล้วศูนย์บาท
แว่นฟรี
จากนั้นกดเข้าไปในมือถือป่ะถ้าพี่จำไม่ผิด
แล้วก็ ใช่ครับมือถือแล้วก็ตรง setting แล้วก็
มือถือ setting อ๋อนี่ไงมันจะมีแถบเพิ่มมาที่ชื่อว่า
ขั้นใหม่
Power Lab เอ อาร์ Goggle อ่าพี่กดแล้วกด on เนาะ <laughs> ใส่แล้วแว่นหน้ามันดูตลกดีจังเลย <laughs> หน้ามันรับไม่ได้อย่างแรง เออสุดเท่อะเอ้ยนี่คืออะไรอะ
อะไรสักอย่าง
water น้ำอุ่นๆน่าจะว่ายน้ำได้ดี มันอุ่นแล้วโอ้ไม่ไม่ไม่พี่เห็นกระดูกแล้วพี่ไม่ว่าพี่ว่ามันไม่น่าจะว่ายน้ำได้
ใช่ครับน้ำอุ่นมาก นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูน้ำมันอุ่นจริง
ไหน
<chuckles>
<laughs> เรียบร้อยน้ำมันอุ่นมากอุ่น
เราก็จะต้องตายจากตรงนี้เพื่อไปหาไอ้ชิ้นส่วนอะไรสักอย่าง
ต้องตายเหรอ
ที่ที่อยากจะกิน
มา
อะไรมันจะเกิดขึ้น
ตอนนี้หน้าตาพี่ก็ดูไม่ค่อยได้ <laughs> ถ่ายรูปไว้สักหน่อยได้ไหมตลกดี พี่ได้ยินเสียงมันเสียงสัญญาณอ่ะมันใครปล่อยตุ้ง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 
ไหนนะมันจะมีไฟล์ Data อยู่แถวๆนี้
อ๋อก็คือมันเป็นสัญญาณบอกว่าแถวนี้มันมีไฟดาต้าอยู่แล้วโอ้กระเด็นเลย
ใช่ครับอุ้ยเอ้าอยู่
มีรอยดิฟกลางอากาศด้วยโคตรสวย
นี้เข้ามาเอ้า <chuckles> เฮ้ยเลย
พี่ พี่ตัดไม้ไปสร้างบ้านอยู่ อ๋อในรูนี้ใช่ไหม การขับเกมนี้มันยากมาก อ๋อนี่ไงเขียวๆใช่ไหมมันเขียนว่า Gotta go fast เก็บแล้ว
โดนอีก <chuckles>
โอ้ย รุนแรง มีกี่ใบเนี่ยแปดใบโอ้โห ก็จุดแรกนะครับอยู่ในจุดที่ขวาล่างเรียกว่าอยู่ตรง Ocean Academy เนาะตรงขวาล่างโอเคนั่นก็จะเป็นใบแรกที่พี่ไปหานั่นเองเราพยายามฟังเสียงตุ๊ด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 ไว้อะเหมือนเสียงสัญญาณอะเราจะได้รู้ว่าเราจะอยู่ใกล้กับไอ้ใบนั้นเมื่อไหร่ โอเคนี่มันแรงมากเลยมันเลี้ยวทีนึงแบบเวอร์ โอ้นี่ไงพี่ได้ยินเสียงแล้ว
ตรงนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งนี่อยู่ตรงนี้
โอ้ช อ๋อ นี่ไง อ่า thank you นี่ก็จะเป็นใบที่สองนั่นเอง อยู่ตรงคล้ายๆกับสนามกีฬา แล้วมันจะมีป้ายโฆษณา หรือป้ายอะไรสักอย่างตรงเนี้ย ก็จะอยู่ติดกับตรงนี้นะครับ ตรง drag strip ตรงนี้เลย เออตรงป้ายแข่งสีแดงข้างล่างอะ่ะ โอเคไปไปต่อไปกันเลย
นี้จะเป็นฆาตกรสำคัญ
บินแล้วขับง่ายกว่าอยู่ที่พื้นเยอะเลย แต่อย่างน้อยพี่ก็ไม่สะดุดอะไรล้มไง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันสะดุดอะไรนะอยู่กลางอากาศแท้
เบรก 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 เบรกเบรก
ๆโอ้ยบีเบรกแล้ว
<laughs>
โอ้
ใครบินไปนู่นแล้ว
อ๋อ โอ้ ตรงนี้เลยในตึก ดีมากเออแผ่นที่สามได้แล้ว
<chuckles>
มันจะอยู่ในโซนเอ่อไม่ไม่เชิงกับแม่น้ำอ่ะ มันอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ตรงเนี้ยทุกคน ก็เราเห็นบ่อน้ำที่สองตรงนี้ไหม
<unintelligible>
มันคือข้างล่างของบ่อน้ำที่สองไปสองบล็อก นี่ไง Commerce อันนี้อันหนึ่ง มันอยู่ทางซ้ายของไออพาร์ตเมนต์ตรงนี้มานิดหนึ่งอะอพาร์ตเมนต์เกือบกลางเมืองอะอยู่ตรงซ้ายๆหน่อย
เนี่ย อันนี้แหละมัน
โอ้ นี่ไงสัญญาณมาแล้ว ตุ๊ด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 
นั่นเลย ตรงนั้นเลย
เขาเขียนว่า paper แล้วก็มีวิทยุข้างในด้วย บ้านฟาร์มนะทุกคน
อ้าว <chuckles>
ตรงตรงแข่งสีฟ้าตรงเนี้ย บ้านฟาร์มตรงเนี้ย
ใช่ มัน มันก็จะบั๊ก
ไม่น่าเลย
<laughs>
แต่ไม่เป็นไรกดบินได้ อ๋อนั่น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 เฮ้ยเฮ้ยรถรถอย่าไปเองสิลูก
อืม รถ รถ รถ
อันนี้เป็น floppy disk ตรงนี้จะอยู่ตรงท่าเรือนะทุกคน ท่าเรือประมาณ คือมันอยู่ตรงทางขวานี่เลยอะแถวแถวที่แข่ง แถวแถวที่แข่งสีฟ้าตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย ตรงปลายปลายสะพาน โอเค เราเหลือแค่สองจุดเท่านั้น ไม่พี่ได้ยินเสียง ใช่ แต่เป็นเสียงสัญญาณแบบเบามาก
เสียง เฮ้ย นี่ ๆ ๆ ๆ อยู่ตรงนี้ พี่ ๆ ๆ มันอยู่ตรงนี้
ฮะ
นี่เลย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
โอ้ นี่ไงเจอแล้วสี
เนี่ยไฟ
เขียว โอ้ เขียว มันขับยากจังเลย
Why don't you make like a tree
โอ้พี่ว่าพี่โอ้พี่ถอนหมดป่าแล้ว
<laughs>
อ่า โอเค สกายไฮเหลือแค่ใบสุดท้ายเท่านั้น โอ้โห เสียงวุ่นโคตรแรง
<chuckles> แล้ว
จุดเมื่อกี้ก็ จุดเมื่อกี้ก็อยู่แถวแถวแม่น้ำตรงนี้เนาะ ขวาขวาแม่น้ำเลย นี่นะพี่ได้ยินเสียงจากตรงนั้นแหละ เราจะเห็นร้านโดนัทอยู่ข้างหน้านะ
ก็ข้างล่างที่มันบอกอะ Sky High ถ้าตรงนี้เลย ปีนขึ้น
สกายไฮอย่าบอกนะว่ามันอยู่บนนู้น ต้องปีนขึ้นไป
มัน
นี่ไงเสียงมันอย่างดังเลย
ปีนขึ้นมา
ใช่ไหม
ใช่ๆๆค่ะ
รถรถรถผีสิง
ตรงบนนี้
สกายไฮ
ต้องขึ้นมาข้างบนนิดหนึ่ง แล้วเราก็ต้องแบบโดดไปตรงนู้นน่ะ
เนี่ย
เฮือ ตก
เออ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 จะดีเลย
เข้าไปตรง
เฮ้อ
อุ๊ย เราต้องโดดขึ้นไปตรงนี้
อ๋อนี่ไงพี่ได้แล้ว Harvest Harvest น่าเป็นทุ่งนาแต่เราเหมือนเราไม่ได้เก็บตามลำดับอะ
<unintelligible> ใช่ <chuckles>
เอ๊ะของพี่ไอประตูข้างล่างมันเปิดแล้วอะเลเซอร์มันปลดล็อกมันใช่ตรงเดียวกับที่เราไปเอาแว่นปะใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่
โอ้งั้นเราก็ต้องกดโค้ดเดิมโอเคทุกคนมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะตรงทางซ้ายชื่อแข่งที่ชื่อว่า
เราจะต้อง
Mountain Loop อะแล้วก็ปีนขึ้นมาเฮ้อพี่จะรอเราอยู่ข้างล่างโอ้โห Vehicle Simulator มีทุกอย่าง
มันมีฮอ
มันจะเจ๋งมากถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบขับรถแล้วน้องเอาคอบินนำหน้าเขาอะ easy จริงๆจะ
แล้วก็โดดเลย
สไลด์เขาขึ้นมาก็ได้นะแต่โอ้โหไม่มีร่มชูชีพด้วย
ไม่มีร่มเลย เราจะต้องรอให้
มันมีคนคนหนึ่งตรงใจบางอ่ะยืนหันหลังแปะช็อกโกแลตฮอทดอกโคลาโดนัทชมพูโดนัทขาวใช่ไหมแล้วก็ฮอทดอกแล้วก็โคลาเย่โอเคเมื่อเราลงมาถึงข้างล่างเราเห็นว่าเราหาเอกสารอัปโหลดอะไรครบแล้วเนาะแปดใบให้เราเดินมาตรงเลเซอร์ที่มันเพิ่งเปิดตรงนี้ทางลงมันดูอู้อา
<chuckles>
มันมีเลเซอร์อะไรที่พี่ไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ยตอนนั้นพี่เหมือนพี่สะกิดโดนเลเซอร์อะไรสักอย่างตรงนี้ตายเออเหมือนมันห้ามโดนไฟสีเขียวฉะนั้นฉะนั้นเราจะโดดลงไปตรงกลางเลยแล้วกันนะเออเหมือนเราโดนไฟสีเขียวแล้วเราจะตายอ่ะ
ลงมาตรง เอื้อ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ไปข้างๆ ลงน้ำเขียวเดี๋ยวได้อร่อยแน่ <chuckles>
อืมนั่นสินะมันจะมีคน advance เดินตรงกลางไหมแต่ดูแล้วน่าจะ
ไม่น่ามี
ถึงตรงนี้อยากได้รถเลยได้เลยไปเลยพี่เชื่อ
รถอีกแล้ว มาตะโกนมา
โอ้ โหอ๋อปะวันนี้เราทิ้งรถเลยดีกว่า
ถึงแล้ว มา อย่า อย่าวิ่งไปตรงกลางนะ อย่าวิ่งเดี๋ยวตกตาย โอเค มาตรงนี้เราจะต้อง
โอ้เขามีให้ใส่
ข้างล่าง
lunch code เหรอ
เก้าแปดห้า ค่ะ
โอเคหนึ่งเก้าแปดห้านะทุกคนตามนี้เลยแล้วก็โอเค Rocket Activate เอาเข้าจรวดตรงนี้เหรอ
เสร็จแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นฟ้า แล้วเราก็จะได้บีบ
โอ้มี
นี้
cutscene ด้วย
เออ
ไปอวกาศคือเราไปแล้วเรากลับมาได้ไหม
นี่คือฉาก คัตซีน ใช่ครับ เราจะไปอวกาศแล้วมันจะมีอะไรอย่างหนึ่งที่พิเศษนะคือมันจะมีรถซื้อ
What ยุ้งฉางเลื่อนที่แท้ฟาร์มมันคือฐานทัพลับนี่เองไปแล้วพี่ไปพระอาทิตย์แล้วเนี่ยเฮ้ยนี่มันนอกโลกโอเคใน Stalker นะซื้อไว้แล้วโอเคไปงั้นเราเข้าไปในนี้เลยกันตุ่ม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  S อัตราโอ้ยมันมีมือถือบังนี่คือเสร็จแล้ว Radio Boombox ง่ายจังเลยอ่าเนื่องด้วย quest Roblox ล่มนะครับเอาเป็นว่าสิ่งที่เราทำไปเมื่อกี้คือเสร็จแล้วนะเราจะได้คล้ายกับ boombox หรือ radio มาแปะหลังโอเคก็เป็นว่า <laughs> ก็เป็นว่าเรดิโอก็หาได้จากแบบนี้นะจ๊ะก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ไปเสมอมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย